สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ วันนี้เราไปดูกันค่ะว่าความแตกต่างของคนที่มีรายได้น้อยกับคนที่มีรายได้เยอะๆค่ะ เขาต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
คนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาไม่ได้เป็นคนขี้เกียจนะคะ เขาแค่มีรายได้ที่จำกัดเท่านั้นเองค่ะ เขาควรที่จะได้รับรายได้แค่ เก้าพัน บาท แปดพัน บาท หรือว่า หมื่นหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้มันเยอะๆขึ้นนะคะ ส่วนคนรวยนะคะ เขามีรายได้ที่ไม่จำกัดค่ะ เขามีรายได้แม้กระทั่งเวลาที่เขาหลับนอนนะคะ คนคนรายได้น้อยนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีเป้าหมายในชีวิตเท่าไหร่อะค่ะ ส่วนคนรวยเขาจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็คนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะมองเห็นแต่อุปสรรคค่ะ ทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ไม่ถนัด อ่า ไม่มีความรู้ ไม่มีทุน เนี่ยค่ะ ก็คือข้ออ้างทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คนรวยนะคะ เขาจะมองเห็นโอกาสค่ะ เขาว่าเขาจะต้องทำยังไง ทำอย่างไรนะคะ เนี่ยค่ะ คือความ อ่า ความคิดของคนรวยนะคะ แล้วก็คนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินค่ะ คือ อ่า ถ้าเขาอยากได้เขาก็ซื้อเลยนะคะ บางครั้งที่ตัวสินทรัพย์ตรงนั้นนะคะ อาจจะเป็น สินทรัพย์ที่ อ่า มูลค่ามันลดลงนะคะ ในวันข้างหน้าเนาะ เขาก็แค่ต้องการซื้อ เขาก็อยาก เขาก็ซื้อนะคะ เขาไม่ได้พิจารณาดูก่อนนะว่าสินทรัพย์นั้นจะสร้างมูลค่าให้กับเขาไหมนะคะ แต่ส่วนคนรวยเขาก็จะเข้าใจในคำว่าทรัพย์สินหนี้สินนะคะ เขารู้ว่าทรัพย์สินไหนที่เขาควรซื้อเพื่อในอนาคตจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเขานะคะ ส่วน คนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะทำงานเพื่อเงินค่ะ ทำงานเพื่อให้แลกกับเงินมานะคะ ส่วนคนรวยนะคะ เขาจะใช้เงินทำงานค่ะ เขาจะใช้เงินให้ทำงานให้เขานะคะ ส่วนคนมีรายได้น้อยนะคะ เขาจะยึดติดแต่สิ่งเดิมๆนะคะ เขาไม่ค่อยเรียนรู้เนาะ แล้วก็คนที่มีรายได้เยอะนะคะ เขาก็จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ อะไรที่เข้ามาใหม่ อะไรที่ อ่า เป็นแนวโน้มว่ามันจะ ก้าวหน้าหรือว่าพัฒนาขึ้นนะคะ เขาจะรีบเรียนรู้เลยนะคะ ส่วนคน มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีแผนงานค่ะ เขาจะไม่ ไม่ค่อยมีแผนงานเท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนคนรวยนะคะ เขาจะมีแผนงานที่ชัดเจนมากๆค่ะ เขาจะรู้ว่าชั่วโมงนี้เขาต้องทำอะไร พรุ่งนี้เขาต้องทำอะไร เดือนนี้เขาต้องทำอะไร ปีนี้เขาต้องทำอะไรนะคะ เขาจะมีแผนงานตารางงานของเขาเป๊ะๆเลยนะคะ ส่วนคนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะดำเนินชีวิตด้วยตัวเองค่ะ เขาไม่ค่อย อ่า มีที่ปรึกษานะคะ เขาจะทำด้วยตัวของเขาเองเนาะ ส่วน คนรวยนะคะ เขาจะมีที่ปรึกษาค่ะ เขา จะปรึกษาคนที่เก่งนะคะ คนรวยเขาไม่ได้เก่งทุกด้านนะคะ แต่เขาใช้เวลาใช้ทางลัดค่ะ เขาจะไปปรึกษาคนที่เก่งกว่า เขาจะมีโค้ช มีครู มี mentor ที่ดีนะคะ เพื่อให้เขาประสบผลสำเร็จได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วน คนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะถูก ระบบควบคุมค่ะ คือคุณต้องทำแบบนี้ คุณต้องทำตามนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนรวยนะคะ เขาจะควบคุมระบบ คือระบบ เป็นแบบนี้เขาก็จะเป็นคนผู้ควบคุมนะคะ ส่วนคนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบค่ะ ส่วนคน มีรายได้เยอะนะคะ คนรวยเขาก็จะเป็นเจ้าของระบบเนาะ แล้วก็ คนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาจะเรียนเพื่อประกาศนียบัตรค่ะ ส่วนคนที่รวยนะคะ เขาจะเรียนรู้เพื่อความรู้จริงๆนะคะ เขาจะเรียนรู้ให้มันรู้จริงๆว่ามันเป็นยังไงนะคะ ส่วนคนรายได้น้อยนะคะ เขาจะทำงานให้คนอื่นค่ะ ส่วนคนที่รวยนะคะ เขาจะสร้างงานเพื่อให้คนอื่นค่ะ เนี่ยค่ะ แตกต่างกันไหมคะ ส่วนคนที่มีรายได้น้อยนะคะ เขาเขาอยากทำบุญแต่เขาไม่มีเงินอย่างเงี้ยค่ะ เขางบน้อย เขาไม่มีเงินอย่างเงี้ย ก็ได้แต่แค่อยากนะคะ ส่วนคนรวยนะคะ เขาทำบุญทุกครั้งที่เขามีโอกาส เนี่ยเห็นไหมคะว่ามันเป็นข้อแตกต่างที่แตกต่างกัน มากๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากเป็นคนแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้เลยเนาะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลแนวคิดดีๆแบบนี้ในการใช้ชีวิตนะคะ พี่ๆสามารถทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ หรือว่าจะทักมาหาเจี๊ยบได้โดยตรงเลยนะคะ ทางอินดีมของเรายินดีให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำแบบนี้ค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ